รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ Electric Station นะคะกับครูเลดี้เก๋ๆและก็ครูติ่งค่ะ
สวัสดีครับครูติ่งนะครับกรกิจศรีวิชัยนะครับวันนี้นะครับครูติ่งจะนำเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์พลังงานไฟฟ้าในประเทศไทยในกลุ่มอาเซียนและก็ของโลก เรื่องแรกนะครับก็เราจะพูดถึงสถานการณ์เกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าของประเทศไทยกันก่อนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งข้อมูลเนี่ยปัจจุบันเราใช้ข้อมูลของปีพุทธศักราช 2557 เพราะว่าการบันทึกข้อมูลที่เป็นสถิติเนี่ยมันจะต้องใช้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือการน่าเชื่อถือแปลว่าต้องให้ข้อมูลเนี่ยมันมีความนิ่ง ซึ่งเขาจะมีการเก็บข้อมูลต้องใช้เวลานานหน่อยเช่น 10 ปี 20 ปีนี้เป็นต้นข้อมูลล่าสุดนะครับเกี่ยวกับการใช้พลังงานไฟฟ้าของประเทศไทยจะเป็นปีพุทธศักราช
ค่ะ
2557 โดยเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีการใช้ไฟฟ้าติดอันดับโลกเลยนะน้องเก๋
โหเท่าไหร่คะ
นะคะอันดับ
เยอะเยอะมาก
24 ของโลกและแน่นอนถ้าเราคาดการณ์ในอนาคตน้องเก๋ว่าแนวโน้มการใช้ไฟฟ้าประเทศไทยจะเป็นยังไง
เยอะขึ้นแน่นอน
มันก็ต้องเพิ่มขึ้นนะครับจากข้อมูลครับแนวโน้มการใช้ไฟฟ้าในประเทศไทยก็จะมีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยจะเพิ่มขึ้นร้อยละ 4-5 ต่อปีเลยนะครับ
อืม
เหตุผลล่ะเพราะอะไรน้องเก๋
เพราะอาจจะการใช้ชีวิตแล้วก็คนจำนวนเพิ่มขึ้น
แน่นอนครับประชากรเรามีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นแต่เพิ่มขึ้นลดลงนะครับเพราะว่า
อืม
เนื่องจากว่าประเทศไทยกำลังเข้าสู่ในผู้สูงอายุแต่เนี่ยมันเป็นข้อมูลปี 2557 นะครับดังนั้นเมื่อประชากรเพิ่มขึ้นแต่แน่นอนว่ามาจากกลุ่มของคุณพ่อคุณแม่ที่รายได้ก็สูงขึ้นอยากเลี้ยงลูกให้สบายอย่างน้องเก๋นะถ้ามีลูกเนี่ยก็คงไม่เอาลูกไปตากแดดจริงไหมจ๊ะอย่างเงี้ยนะครับและแน่นอนก็คือการเจริญทางเศรษฐกิจเพราะว่าปัจจุบันโลกของเราก็รวมกันเป็นหนึ่งละ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมอย่างทุกวันนี้น้องเก๋ซื้อของก็ไม่จำเป็นต้องไปเดินซื้อเองละอย่างนี้ใช่ไหมครับดังนั้นเห็นไหมครับว่าแนวโน้มของการใช้พลังงานไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยก็มีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นแน่นอน
อ่า ค่ะ
เรามาดูครับว่าสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยเราใช้เชื้อเพลิงประเภทไหนบ้างเรามาดูข้อมูลตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นข้อมูลปี 2558 แปลว่าเขากำลังเริ่ม
อ่า
reset ใหม่ไหมเพราะว่าเมื่อกี้เป็นข้อมูลสถิติที่เขา
57
57 พอ 58 ปุ๊บก็คืออัปเดต
ค่ะ อ่า
เรามาดูแผนภาพที่ครูติ่งเอามาฝากเลยนะครับเป็นแผนภาพวงกลมน้องเก๋ดูเลย วงใหญ่สุด
ค่ะ ก๊าซธรรมชาติ
กี่เปอร์เซ็นต์
69.19ค่ะ
ที่ให้อ่านเพราะว่ามองไม่เห็นนะ
<laughs>
69.19% เปอร์เซ็นต์แปลว่าเต็ม
100
100 เกือบ 70% อุ๊ย
อืม
ถ้าเรามองข้อเสียล่ะ
ก็คือเราต้องไปซื้อเขามาเหรอคะ
100อ่ะ70อ่ะ
ใช้ไปเยอะ
เราใช้เยอะเกินครึ่งเราใช้แก๊สธรรมชาติแปลว่าเราฝากความหวังอ่ะไว้ที่แก๊สธรรมชาติเลยนะ
ค่ะ อ่าใช่
แต่แก๊สธรรมชาติเนี่ยแก๊สไม่มีวันหมดนะเพราะมันแก๊สธรรมชาติแปลว่า
อ่ะ ธรรมชาติมาจาก
มันเกิดเองตามธรรมชาติเห็นไหมมันก็มีวันหมดมันต้องใช้เวลานานจริงไหมอ่ะแล้วเรามาดูนะลูกสัดส่วนต่อไปดูที่ถ่านหินลูกดูที่ถ่านหินรวมกันเลยนะทั้งสีชมพูบานเย็นน่ะกับสีม่วงอ่อนๆน่ะรวมกันประมาณ
ใช่ ค่ะ
18-19% เลยลูก
โอ้ใช่
ทั้งเป็นถ่านหินในประเทศกับนอกประเทศ
อืม
มีนอกประเทศด้วย
ซื้อมา
แปลว่าซื้อมานะแล้วก็มีพลังงานหมุนเวียนแปลว่าอะไรหมุนเวียน
ใช้แล้วใช้อีกได้
ก็เพราะว่าแก๊สธรรมชาติเป็นแก๊สที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ซึ่งการเกิดแก๊สธรรมชาติอ่ะอย่างเมื่อน้องเก๋ผลิตแก๊สบ่อยใช่ไหมถ้ามีแก๊สน้องเก๋ก็ต้องมีการ
<laughs>
เก็บอะไรเข้าไปหมักหมมเข้าไปแล้วก็ปล่อยแก๊สออกมาใช่ไหมเพราะว่าการที่เราจะมีตดเนี่ยมันต้องใช้เวลานะดังนั้นพวกนี้มันถือว่าเป็นทรัพยากรที่กว่าจะสร้างขึ้นมามันใช้เวลานานมาก
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเขาจะถือว่าเป็นทรัพยากรประเภทสิ้นเปลืองแต่อันดับ2ของประเทศคือถ่านหิน
อ่ะ
คำว่าถ่านหินแปลว่าถ่านกลายเป็นหินแต่ก่อนที่เป็นถ่านอดีตชาติของถ่านคือ
ต้องใช้ ซากพืชซากสัตว์
พืชอย่างเดียวก็พอ
เอาโอเคค่ะ
เพราะพืชก็กลายเป็นถ่านเห็นไหม
อ่า
ซึ่งต้นไม้กว่าจะตายแล้วกลายเป็นหินน่ะใช้เวลานานนะดังนั้นเห็นไหมครับว่าอันดับ1อันดับ2ของประเทศไทยเป็นทรัพยากรประเภทสิ้นเปลือง
โอ้ใช่นาน ค่ะ
ดังนั้นแปลว่าเราฝากความหวังไว้กับทรัพยากรที่จะหมดแต่แนวโน้มการใช้ไฟฟ้าในประเทศไทยกำล
อืม เพิ่มขึ้น
ังเพิ่มขึ้น เรามาดูเลยครับตัวนี้เป็นตารางที่ครูติ่งก็สรุปจากแผนภาพให้ดูง่ายๆขึ้น
ค่ะ
ร้อยละ 69.19 ก็คือประมาณ 70% ประเทศไทยใช้เชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้ามากสุดก็คือแก๊สธรรมชาติภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรดี
ใช่ อืม
แก๊สภาษาอังกฤษใช้คำว่าแก๊สธรรมชาติ
gasoline natural
ต้องการแค่นี้นะคะก็คือ
โอเคค่ะ
natural gas
natural gas
ตัวย่อล่ะชื่อยาวต้องมีชื่อย่อ
NGV หรือเปล่าคะ
NG V คือ vehicle ซึ่งแปลว่า
vehicle แปลว่ายานพาหนะ
ยานพาหนะแปลว่าประเทศไทยเรามีแก๊สธรรมชาติที่นอกจากผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วใช้ยานพาหนะแปลว่าเรามีเยอะนะเราจะใช้เป็นอันดับหนึ่งเพราะอะไรที่มีมากราคาต้อง
อืม ถูก
ตอบโอ้ยลุ้นลุ้นลุ้นนะเห็นไหมมีมากราคาก็ถูกแปลว่าการใช้เชื้อเพลิงอะไรต้องเหมาะสมเห็นไหมเราใช้ตัวนี้เพราะเมืองไทยมีมากราคาถูกเห็นไหมผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยใช้รถยนต์ด้วย
<laughs> ค่ะ
18.96 ก็ประมาณ19 ก็คือถ่านหินทั้งเป็นถ่านหินที่นำเข้า
อืม นำเข้า
และก็เป็นถ่านหิน
ในประเทศ
ในประเทศของเราแต่วงเล็บไว้เป็นถ่านหิน ประเภทลิกไนท์เคยได้ยินไหม
เคยได้ยินค่ะ
เป็นชื่อถ่านหินลิกไนท์ซึ่งประเทศไทยของเราพบที่จังหวัด
ลำปาง
ลำปาง 11.02% หรือร้อยละ
อืม
11.2 เป็นพลังงานหมุนเวียน
หมุนเวียน
หมุนเวียนก็แปลว่ากลับมาใช้ใหม่อันนี้บอกเลย
น้ำเขื่อน
น้ำเพราะว่าประเทศไทยของเราฝนตกบ่อยพอฝนมันตกก็มาอยู่ในมหาสมุทรมหาสมุทรก็เจอความร้อนก็เกิดการระเหยขึ้นไปอีกเห็นไหมนี่เขาเรียกพลังงานหมุนเวียนก็คือใช้ไม่มีวันหมดอย่างเงี้ยนะครับแล้วมาดูร้อยละ 0.75 น้อยมากก็แปลว่าไม่ถึง
ค่ะ ระเหย ค่ะ 0.75
1% เราใช้น้ำมันเตากับน้ำมันดีเซลแปลตรงตัวเลย
เตา เตา
น้ำมันเตาก็แปลว่าน้ำมันนี้ใช้
เผาไหม้
จบก็คือใช้ในเตาใช้เผาไหม้
อ๋ออ๋อ
เห็นไหมแล้วก็น้ำมันดีเซลเอ๊ะ น้ำมันดีเซลก็คือใช้
ใช้กับรถ
กับรถพวกนี้
ใหญ่
รถใหญ่ๆซึ่งมันต้องมีการขับเคลื่อนเขาจะเป็นลูกสูบเขาจะเป็นลูกสูบพอลูกสูบปุ๊บมันก็ทำให้เกิดการหมุนได้เพราะการผลิตกระแสไฟฟ้า
ๆอ๋อ อ๋อ
หลักการที่สำคัญที่สุดก็คือหลักการที่5ก็คือต้องมีการ
ค่ะ หมุนขดลวด
ให้ตัดผ่านสนาม
แม่เหล็ก
แม่เหล็กหรือไม่ก็หมุนแม่เหล็กให้ตัดผ่าน
ขดลวด
เราเรียกว่า
สนามแม่เหล็ก
เราเรียกว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า
เออ ไดนาโม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะลูกนะไม่เป็นไรเรียนสื่อเยอะเห็นประโยชน์ของการศึกษาหรือยังนะครับลูกจ๋าร้อยละ 0.07 น้อยมาก
ค่ะ
เป็นการนำเข้าไฟฟ้า นี่ไม่ได้แปลว่าซื้อเชื้อเพลิงนะซื้อไฟฟ้าเลย เขาผลิตมาฉันขอซื้อจากประเทศมาเลเซียอุ๊ย
อืม อ๋อ
ทำไมอะ
แสดงว่านางมีเยอะ
เวลาไปเที่ยวมาเลเซีย น้องเก๋เคย
อ๋อปิโตรนัส
เป็นบริษัทที่เป็นหอคอยคู่นั่นน่ะเห็นไหมแปลว่าประเทศเขาเนี่ยสัญลักษณ์ประเทศเขาเนี่ยเป็นหอคอยคู่นั่นน่ะ
ใช่ค่ะ อ๋อ
นั่นแหละก็คือปีโตนัสปีเขาปีโตแปลว่าน้ำมันแปลว่าหินแปลว่าหินเลยอย่างเงี้ยซึ่งเห็นไหมครับว่าเราซื้อไฟฟ้ามาจากประเทศที่เขาร่ำรวยด้วยทรัพยากรธรรมชาติเขาก็ผลิตกระแสไฟฟ้าเหลือก็มาขายให้กับประเทศไทยแต่ก็ถือว่าในสัดส่วนนี้เราก็ใช้เราก็ซื้อมา
อ๋อน้ำมัน ปิโตรเลียม อืม ค่ะ
ไม่เยอะนะซื้อมาน้อยเพราะส่วนใหญ่เราก็ผลิตในประเทศของเรานะเราก็จะซื้อถ่านหินอย่างเงี้ยกับซื้อไฟฟ้าเลยสดๆมา
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าถามว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีความ อุดมสมบูรณ์ในระดับไหนก็คือระดับมากเลยนะ
อืม
ครับก็เพราะว่าประเทศไทยของเรามีภาคเหนือมีภูมิประเทศเป็น
ภูเขา
ภูเขาภาคกลางมีภูมิประเทศเป็น
ที่ราบ
ที่ราบลุ่มภาคอีสานเป็นที่
ลุ่มแม่น้ำ ราบสูง
ราบสูงเห็นไหมราบสูงพอภาคใต้ก็เป็น
ชายทะเล
ชายทะเลและยังไม่พอภาคใต้ชายทะเลเป็นมีสองฝั่งเลย
อ๋ออันดามัน
เป็นประเทศของเรายื่นออกไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
เหมือนกับเป็นแหลมอะเป็นคาบสมุทรอย่างนี้เลยนะซึ่งข้อดีคือของการเป็นมหาสมุทรเนี่ยก็คือถ้ามันมีสิ่งมีชีวิตที่ตายในน้ำมันจะจมลง
หมด อ๋อมันก็จะมี
มันจะจมลงเพราะว่าสมมติว่าถ้า น้องเก๋กับครูติ่งไปเล่นน้ำทะเลด้วยกันแล้วก็พี่ติ่งไม่ขึ้นมาสักทีนะคะ
ค่ะ
<laughs> ไม่ขึ้นมาสักทีน้องเก๋จะนั่งรอไหม
<laughs> คงไปเรียกคนมาช่วย
ขอบคุณมาก ก็คือเราจะไม่เจอศพทันทีเพราะว่ามันจะมีการจมลงเพราะว่าในน้ำทะเลมันเป็นน้ำที่มันมีเกลือมันก็จะมีความกดดันแล้วก็มันมีคลื่นมีคำว่าคลื่นแปลว่าอะไร
อ๋อ มันก็จะซัดพา
ทำมือนะคลื่นพี่จะพาไปลงใต้เห็นไหม
นี่ เออ
คือคลื่นมันขึ้นและลง
ลง
มันจะเกิดทำทับถมการทับถมในทะเลจะทำให้เกิดปิโตรเลียมได้ง่าย เรามาดูคำนี้ปิโตมาจากคำว่าเพตราแปลว่าหินโอเลียมมาจาก olive แปลว่าน้ำมัน
น้ำมันอืม
ดังนั้นปิโตรเลียมจึงแปลว่าเป็นน้ำมันที่ต้องอยู่ใต้หินคือมีการทับถมเพราะเป็นการทับถมเนี่ยมันจะไม่เจออากาศไม่เจอออกซิเจนเพราะถ้าเจอออกซิเจน
อ่า
มันจะเกิดการเน่านะ ยกตัวอย่างแล้วทำไมเรายังไม่เน่าอ่ะก็เพราะเราออกซิเจนเข้าไปเราก็เอาออกไงแต่ถ้าสัตว์ที่ตายแล้วอ่ะอย่างเช่นสุนัขโดนรถชนเนี่ยพอมันเจอออกซิเจนมันก็จะเน่านะ
อืม อ๋อนางไม่มี อ่า ค่ะ
ดังนั้นอ่ะแต่การอยู่ใต้น้ำ ใต้หินที่มีทรายทับถมเนี่ยมันไม่เจอออกซิเจน
อืม
เขาเรียกว่าเป็นการย่อยสลาย แบบไม่ใช้ออกซิเจนนี่แหละซึ่งประเทศไทยมีมากกลางอ่าวไทยเลยดังนั้นถ้าข่าวหน้าน้องเก๋นั่งเครื่องบินไปสอนภาคใต้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาจะออกอ่าวไทยใช่ไหมเปิดกระจกดูจะเห็นแท่นขุดเจาะแก๊สธรรมชาติเต็มไปหมดเลยนะ
ค่ะ <laughs> อ๋ออ๋อ อ๋อใช่
นั่นน่ะเห็นเป็นยังไงมันไม่ได้ใส่ไง
เนาะ มันจะมีแบบเนี่ย อ่า
แต่การคาดการณ์ปริมาณแก๊สธรรมชาติที่พิสูจน์แล้วนี่แหละคือวิชาวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ต้องพิสูจน์แล้ว เพื่อความน่าเชื่อถือใช้ข้อมูลปีพุทธศักราช
ค่ะ
2557 ครับ
ค่ะ
ถ้าถามคุณติ่งว่าทำไมเราไม่ใช้ข้อมูลของปีนี้เหมือนที่คุณติ่งบอกนะครับการบันทึกข้อมูลที่ให้น่าเชื่อถือมันต้องมีการบันทึกเป็นสถิติเก็บไว้เพื่อแสดงถึงความเสถียรว่าเราใช้เท่านี้นะไม่ใช่แบบแนวโน้มเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแปลว่ายังไม่นิ่งดังนั้นเขาบอกว่าประเทศไทยของเรานะครับเราใช้มากสุดคือแก๊สธรรมชาติใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมากสุดคือประเทศไทยเราใช้ในประเทศ 60% แต่จากการคาดการณ์แล้วในข้อมูลปี 2057 แก๊สธรรมชาติในประเทศไทยมีเหลือเพียง 5.7 ปี
อุ้ยแล้วตอนเนี้ย
<laughs> หมดแล้ว
เออ
หมดแล้วปีปัจจุบันมันเกินแล้วว่า
ใช่มันไอ้นี่แล้วเนาะ
มันเกินแล้วนะคะแป้ลว่าเอ้าแล้วทุกวันนี้เราอันนี้ไฟปลอมเหรอนะคะเรามีทางแก้ไขครับเพราะ40%เราเป็นก๊าซธรรมชาติที่เรานำเข้าอันนี้แปลว่าซื้อแก๊สธรรมชาติซื้อวัตถุดิบมา
โอ อ๋อ
จากประเทศเมียนมาแปลว่าการมีประเทศเพื่อนบ้านมีความสำคัญนะมีความสำคัญน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับก็คือ40%มาจากประเทศเมียนมาอ่ะทุกคนมีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วลอง
ดี ค่ะ
search เข้าไปอยู่แผนที่กลุ่มอาเซียนเลยประเทศพม่าทะเลเขากว้างกว่าเราเยอะประเทศพม่ามีขนาดใหญ่กว่าเราด้วยอ่ะจำชื่อ2แหล่งแหล่งใหญ่สุดเลยที่เราซื้อชื่อว่าแหล่งยาดานากับแหล่งเยตากุลจำยากับจำเยไว้
ค่ะ ยากับเย
จำยากับจำเยไว้นะนี่คือเราซื้อจากพม่าเอ๊ะ จังหวัดอะไรที่มีพรมแดนติดกับพม่าบ้าง
กาญจนบุรี
อีกลงมาข้างล่างอีกนิดนึง
ลงมาข้างล่างอีกราชบุรี
นั่นแหละ เราต่อท่อแก๊สนั้น
อ๋อมาจาก
เข้ามาทางราชบุรี เราจึงมีโรงงานไฟฟ้าของเอกชน
ค่ะ อ๋อ
ที่โรงงานไฟฟ้าราชบุรีโฮลดิ้งอยู่ตรงนั้นเลย
ที่ราชบุรี
ซึ่งเห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันมีเป็นต้องวางแผนทำไมไม่ซื้อจากพม่าแล้วก็นู่นนะคะ ต่อไปแม่สาย
มันก็ต้อง
โอ้มันไกลเกินนะครับรถ10
ไกลอ่ะเออ
ล้อต้องขับข้ามอย่างนี้เลยนะท่ออ่ะท่อในฝั่งดินท่อในฝั่งดิน
อืม
นั่นแปลว่า 60 40อุ้ยเกือบครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ เพราะ 60 40 นี่ใกล้ 50 50 นะเรามาดูครับ
มันใกล้เคียงกัน
นี่คือสิ่งที่ครูติ่งเอามาฝาก คือแผนที่ประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน เห็นไหมครับลูกดูฝั่งทางซ้าย นั่นคือประเทศเมียนมาฝั่งทางขวาเป็นประเทศลาวแต่ประเทศลาวอะ
ค่ะ
ในอาเซียนน่ะประเทศลาวเป็นประเทศเดียวที่ไม่มีทะเลนะ นั่นแปลว่าประเทศลาวไม่มีอะไรตามมาละ
อืม ไม่มีแก๊สธรรมชาติ
โอเคไหมครับแปลว่าประเทศลาวก็ต้องผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยวิธีอื่น
ค่ะ อ๋อ
เพราะต้องอยู่ที่ความเหมาะสมของแต่ละประเทศ ไม่ใช่ว่าเหมือนกันหมด อุ้ยไทยใช้แก๊สธรรมชาติเหรอใช้ด้วยอะไรยังไม่ได้นะ
อืม อ่าเออ
เรามาดูครับ นี่คือแผนที่ประเทศไทยกับ กลุ่มอาเซียนที่ใกล้เราก็คือประเทศเมียนมาประเทศลาวแล้วก็ประเทศกัมพูชา
ค่ะ
แล้วลูกดูในมหาสมุทรนะดูในทะเลที่เห็นจุดแดงๆเห็นไหมที่คุณติดมาฝากนั่นแหละครับคือแหล่งแก๊สธรรมชาติ
อืม
อ่าวไทยเต็มหมดเลยแดงเต็มหมดเลยเห็นไหมแต่ดูที่ฝั่งพม่าก็มี2แหล่งก็คือยานาดากับเยตากุลเห็นไหมครับและเข้ามาตรงราชบุรีเห็นไหม
ใช่ ยากะเย อืม
หรือรูปข้างล่างครับนี่ก็คือเป็นแหล่งผลิตแก๊สธรรมชาติของประเทศเมียนมาซึ่งประเทศไทยเราซื้อแก๊สธรรมชาติของประเทศเพื่อนบ้านเราถึง40%เลยนะครับ
โอ
โอเคไหมค้รับครึ่งเกือบครึ่งต่อครึ่งนะครับ ดังนั้น นี่คือข้อดีคือเรามีประเทศเพื่อนบ้านที่เขาขายให้เรา
ค่ะ
ถามว่าจะมีข้อเสียอะไรล่ะถ้าน้องเกดลองวิเคราะห์
มันก็เสียเงิน
เสียเงินความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไม่ดี
อ๋อใช่ถ้ามีปัญหากัน
ใช่ไหมถ้ามีปัญหากันเห็นไหมครับลูกและอย่างหนึ่งลูกจำไว้ครับ ทุกอย่างที่เป็นเทคโนโลยี มันจะต้องมีการซ่อมบำรุงและเป็นของประเทศเพื่อนบ้านเราก็ไปยุ่งกับเขาไม่ได้แน่นอนดังนั้นในอนาคตครับประเทศของเราก็ถือว่ามีความเสี่ยง เพราะเราใช้ในประเทศ60%แต่อีก
อืม
40%
เราซื้อมา
เราซื้อมาจากประเทศเมียนมาดังนั้นในอนาคตครับประเทศไทยถือว่ามีความเสี่ยงสูงถ้าแหล่งผลิต ของประเทศเมียนมา มีปัญหาท่อส่งแก๊สมีการชำรุด
ค่ะ
หรือมีสงครามถ้าท่อของแก๊สเสียหายก็จะส่งผลต่อ
เนาะ
กำลังผลิตเห็นไหมครับ ดังนั้นเห็นไหมครับว่า เราอยู่คนเดียวในโลกนี้ไม่ได้นะเราอยู่คนเดียวไม่ได้ เช่นเหตุการณ์ที่ถือว่าเป็นข่าวที่ดังมากแล้วก็ส่งผลกระทบต่อ เขตภาคกลางดีกว่าเพราะ จากแก๊สธรรมชาติตัวนี้นะครับเราเข้ามาทางราชบุรี
ค่ะ
ก็คือจะเป็นเขตกระแสไฟฟ้าที่เราผลิตในเขตภาคกลางนะเพราะว่าถ้าเป็นภาคเหนือเขาจะมีเหมืองถ่านหินอยู่แล้วเป็นของตัวเองส่วนภาคอีสานก็จะมีอีกก็คือจะนำเข้าจากประเทศลาวอย่างนี้ภาคใต้ก็นำเข้าจากมาเลเซียอันนี้ก็ได้นะครับ
อ่า
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่5ถึง14เมษายนปี2556ประเทศเมียนมาเนี่ยได้หยุดการผลิตแก๊สธรรมชาติจากแหล่งยาดานาเพื่อบำรุงรักษาจึงทำให้โรงงานไฟฟ้าในประเทศไทย หยุดชะงัก เพราะโรงงานไฟฟ้าพวกนี้จะต้องใช้แก๊สธรรมชาติจากประเทศเมียนมามาเป็นเชื้อเพลิงในการเอามาต้มน้ำให้น้ำเดือดขึ้นมากลายเป็น
ไอน้ำ
ไอน้ำเพื่อไอน้ำนั้นไปหมุนกังหันไปหมุนขดลวดตัดผ่านสนาม
กังหัน แม่เหล็ก
แม่เหล็ก เรามาดูโรงงานไฟฟ้าที่ใช้แก๊สธรรมชาติจากแหล่งยานาดาประเทศเมียนมาครับ 1. โรงไฟฟ้า พระนครเหนืออยู่ติดกับแม่น้ำ
เจ้าพระยา
เจ้าพระยาเป็นเขตรอยต่อของกรุงเทพกับ
นนทบุรี
เขาจะเรียกพระนครเหนือเหนือพระนคร
อ๋อ
เหนือกรุงเทพ หนึ่งแล้วนะ 2. โรงไฟฟ้าพระนครใต้ที่ปู่เจ้า
ปู่เจ้า
จังหวัดอะไร
สมุทรปราการ
จังหวัดสมุทรปราการนั่นแปลว่าไฟฟ้า ของกรุงเทพทางตอนใต้
อืม
โอเคป่ะ โรงไฟฟ้าวังน้อย
เฮ้ยอยุธยา
นั่นคือโรงไฟฟ้า3โรงงานไฟฟ้าใหญ่ ล้อมรอบกรุงเทพ เหนือใต้
ได้
ตะวันออกนี่คือโรงไฟฟ้าที่ใช้แก๊สธรรมชาติจากแหล่งยาดาดาหยุดชะงักเลยดังนั้นส่งผลต่อการผลิตกระแสไฟฟ้าภายในประเทศถึง25%
ก็
เลยนะครับในช่วงปี 2556
หมายความว่าไฟก็จะ
ช่วงนั้นเรามีการออกแถลงข่าวให้เราลดการใช้พลังงานเช่นปิดไฟตอน
อืม
2 ทุ่มอะไรเคยได้ยินไหม
อ๋อเคยได้ยินค่ะ
นั่นแหละเรื่องนี้คนที่เกิดมานานๆก็จะได้เคยได้ยินนะครับแล้วครับก็ <laughs> ตัวนี้เลยเพราะว่าเห็นไหมครับว่าถ้าเราจะต้องพึ่งพาอะไรอย่างเดียว มากเกินไปเช่นแก๊สธรรมชาติอย่างเดียวหรือเราต้องซื้อจากของคนอื่น
ค่ะ
ซึ่งมันจำเป็นอยู่แล้วเพราะของเราก็ไม่มีหรือของเราก็เหลือ 5.7 ปีอะ
อ่ะ
เราก็ต้องซื้อจริงไหมดังนั้นจะเกิดปัญหาเมื่อเกิดปัญหาทำไงดีครับ ทำไงดีน้องเก๋
ก็ต้องแก้
เราต้องวางแผนแก้ปัญหาในอนาคตเรามาดูโรงงานไฟฟ้าพระนครเหนือเพื่อให้กับ
ใช่ค่ะ
ลูกๆพี่น้องทั้งหมดทั้งประเทศได้รู้จักโรงงานไฟฟ้าพระนครเหนือจะอยู่รอยต่อของกรุงเทพกับนนทบุรีตรงนั้นจะมีพระจอมเกล้า
บุรี ใช่พระนครเหนือ
เหนือ ใช่ไหมที่เขาชอบไปถ่ายรูป
อ่า
บนหลังคาเขาอะแล้วติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
อ่าใช่ค่ะ
และก็รูปที่2ที่กูติมาฝากโรงไฟฟ้าพระนครใต้สมุทรปราการหรือปากน้ำเมื่อกี้ที่น้องเก๋ตอบปู่เจ้าเห็นไหม
อืม อ๋อ เออ
ตัวเนี้ยก็อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็โรงงานไฟฟ้าวังน้อยอยุธยาคือล้อมกรุงเทพหมดเลยเป็นโรงงานไฟฟ้าขนาดใหญ่แต่โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่นี้พึ่งพาแก๊สธรรมชาติจากประเทศเพื่อนบ้าน
วังน้อย ค่ะ ค่ะ
ก็เพราะประเทศไทยของเรามันจะหมดแล้ว 5.7 ปี
อืม
โอเคไหมเลี่ยงไม่ได้ดังนั้นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ค่ะ
แปลว่าหน่วยงานนี้รับผิดชอบเกี่ยวกับการ
ผลิต
ผลิต จึงต้องวางแผนละ
อ่ะ
ก็จะขอซื้อไฟฟ้าจากประเทศเพื่อนบ้าน นั่นแปลว่าเรามีประเทศเพื่อนบ้านประเทศเดียวได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ เราจะต้องพึ่งพาหลายๆประเทศ และเราจะต้องไปซื้อประเทศเพื่อนบ้านอื่น เช่น ซื้อทางลาว
อืม
ทางลาวเขามีอะไรเด็ด เดี๋ยวเราจะมาเรียนในตอนต่อไป น่าสนใจนะสินะคะ
อ่า
และ เราก็ควรจะต้องหา ใช้เชื้อเพลิงอื่น นอกจากแก๊สธรรมชาติบ้างช่วงนั้นอ่ะลูกที่เกิดเหตุการณ์อ่ะเขาก็ใช้น้ำมัน
มาทดแทน
เขาใช้น้ำมันเลย ซึ่งเป็นน้ำมันดีเซล อุ้ยแต่น้ำมันดีเซลใช้ในเขาใช้ในรถเขาใช้ในรถ ซึ่งใช้ในยานพาหนะ ระบบขนส่ง
ค่ะ
ระบบโลจิสติกเราคือรถใหญ่หมดเลย เอา เมื่อใช้เยอะราคามันก็เลย
แพง
ทำให้ต้นทุนการกระแสไฟฟ้าสูงขึ้น
อ๋อสูง
ดังนั้นอ่ะการที่เราบ่นว่าทำไมเดือนนี้ค่าไฟแพงมันมีเหตุผล นะมันมีเหตุผลเห็นไหมครับว่าเรียนแล้วเราจะรู้นะครับ
อืม
ดังนั้นประเทศไทยจึงต้องพิจารณาเลือกใช้เชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้าภายใต้เงื่อนไขต่างๆต่อไปนี้จ้ะ ถ้าเป็นน้องเก๋ถ้าน้องเก๋ได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
คนที่538ของประเทศไทย
โอ้โห
น้องเก๋คิดว่าน้องเก๋จะเลือกใช้เชื้อเพลิงที่คือผลิตกระแสไฟฟ้าอย่างไรบ้าง หนึ่ง
ที่หมุนเวียน
ต้องหมุนเวียนนะทำไมจ๊ะ
เพราะว่ามันกลับมาใช้ได้ใหม่แล้วก็ประหยัด
เห็นไหมเพื่อความยั่งยืนเนาะหนึ่งเขาบอกว่าต้องมีปริมาณสำรองเพียงพอแปลว่าอะไร
ยัง อืมก็ต้องมีในแบบ เหลือเยอะอะ
ต้องมีเยอะเพราะเราใช้แก๊สธรรมชาติ
ค่ะ
เยอะแต่คาดการณ์ว่าจะเหลือแค่ 5.7 ปีเห็นไหมนั่นแปลว่าเราต้องปรับแล้วล่ะเราต้องปรับแล้วล่ะปริมาณสำรองต้องมีเพียงพอและก็ต้องแน่นอนเพื่อความมั่นคง
โอ้โหน้อยมาก ค่ะ มันคง
2. ควรจะมีการกระจาย ชนิดแล้วก็แหล่งที่มาของเชื้อเพลิงคือใช้เชื้อเพลิงอย่างอื่นบ้างอย่าไปพึ่งพาแก๊สธรรมชาติอย่างเดียวมากเกินไปแล้วก็หาจากแหล่งอื่นบ้างเอ๊ะโทรไปหาประเทศพม่าสิ
อ่า อืม ใช่ อย่างเดียว
พอไหมยังจะขายได้เราอีกกี่ปีมาทำสัญญากัน
อ่า
พม่าเขาบอกว่าประเทศตัวเองก็ใหญ่ก็จะใช้ไฟแล้วล่ะก็ต้องโทรไปซื้อประเทศอื่นดังนั้นเราต้องมีเพื่อนเยอะๆทำไมเราไม่ไปซื้อไกลๆอ่ะ
อุ๊ยกว่าจะต่อมามันก็ไกล
มันแพงจริงไหมล่ะประเทศเพื่อนบ้านคุยกันได้ยิ้มกันหน่อยนะครับสามราคาต้องเหมาะสม เห็นไหมเพื่อเสถียรภาพก็คือทางด้านเศรษฐกิจเลยนะครับและ4ต้องสามารถควบคุมมลพิษให้อยู่ระดับมาตรฐาน
อืม อืม ecology เนาะสิ่งแวดล้อม
เห็นไหมว่า มันไม่ใช่แค่ว่าผลิตเพื่อความพัฒนาเท่านั้นนะเราต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเพราะถ้าสิ่งแวดล้อมไม่ดีถึงแม้ประเทศเราจะพัฒนาแต่คุณภาพชีวิตของเราก็แย่เห็นไหมครับ
ค่ะ ก็จะแย่ใช่ค่ะ
และ5ต้องใช้พลังงานที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ย ให้มันคุ้มค่าแล้วก็เกิดประสิทธิภาพให้มากที่สุดเห็นไหมครับเรามาดูครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเราใช้ไฟฟ้า
อ่า สูงสุด อ่า
มากขึ้นแนวโน้มมากขึ้น เอ๊ะ แต่ใน1วันอ่ะบ้านน้องเก๋เปิดไฟตลอด24 ชั่วโมงไหม
ไม่
น้องเก๋คิดว่า1วันเนี่ยช่วงเวลาไหนประเทศไทยของเราน่าจะใช้ไฟฟ้าเยอะ
เย็นตอนกลับบ้าน
กลับบ้านเพราะกลับบ้านไปเปิดแอร์เลยใช่ไหม
เออ
แน่นอนลูกแต่ถ้าเราถามคนส่วนใหญ่ในประเทศเพราะว่าชีวิตของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันเราเอาคนส่วนใหญ่กว่าเพราะว่าอย่างเราสองคนเนี่ยเราคนเป็นติวเตอร์เนาะ
ค่ะ อ่า
เราก็อาจจะไม่ได้ทำงานเป็นหลักแหล่ง
อ๋อเป็นประจ
เราก็ประจำแต่ถ้าคนส่วนใหญ่เขาจะทำงานประจำมาดูครับมันคือช่วงเวลา prime time เลย
ำใช่
เรามาดูครับนี่คือความต้องการไฟฟ้าสูงสุดในประเทศไทย
อ
3 ช่วงเวลา
ื ม
ช่วงเช้าครับ 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาเพราะคนไทยปกติจะเริ่มเข้างาน 8 โมงครึ่ง
ค่ะ
ก็จะเริ่มสตาร์ททุกอย่างประมาณ 9 โมงแต่ตอนเช้าอากาศมันยังเย็นอยู่
อ่า
ก็อาจจะยังไม่เปิดแอร์พอก่อนเที่ยงเปิดก่อนนะเปิดแอร์ดังนั้น
อ่า
10 โมงถึง 11 โมงจะ peak เลยนี่คือช่วงเช้า แล้วช่วงบ่ายล่ะช่วงบ่ายก็วิเคราะห์อย่างนี้เหมือนที่คุณติ่งสอนวิเคราะห์
อ๋อ
ตอนบ่ายเข้างานกี่โมง
เที่ยงบ่ายหนึ่ง
บ่ายโมงใช่ไหมถ้าเที่ยงก็ไม่ต้องกินอะไรแล้วล่ะนะคะบ่ายโมงพอบ่ายโมงปุ๊บ
เออ
เรานั่งโต๊ะปุ๊บก่อนเราจะต้องปรับตัวนิดนึง
อ่า
ดังนั้น ช่วงพีคที่2บ่าย2ถึงบ่าย3โอเคป่ะ
อ่ะ
แล้วพอเลิกงานก็คือ4 โมง4 โมงครึ่งก็เลิกงานละ
ค่ะ
พอเลิกงานปุ๊บก็บางคนก็3 โมงครึ่งก็เก็บกุญแจรถแล้วนะอย่างเงี้ยกลับบ้านเหมือนที่น้องเก๋บอกก็ถึงบ้านอันนี้เราต้องใช้ค่าเฉลี่ยของคนทั้งประเทศนะ
<laughs> ค่ะ อ่า
กลับบ้านก็ทุ่มหนึ่งถึง2 ทุ่ม
อ่า
เพราะว่าหลังจากนั้นบางคนก็เริ่มหลับนอนละอย่างพี่ติ๋งก็จะต้องเข้าหลับนอนละอะไรอย่างนี้
<laughs>
ดังนั้นเห็นไหมครับว่าประเทศไทยของเราก็จะมีช่วงพีคบางช่วง แปลว่าประเทศไทยเราไม่ได้ปิดกระแสไฟฟ้าพีคทั้งวันนะดังนั้นลูกเรามาดูครับ ความต้องการไฟฟ้าในแต่ละวันก็คือใน1วันเนี่ย
ค่ะ
เขาจะแบ่งเป็น3ระดับ 3ระดับก็คือระดับต่ำ ระดับ
กลาง
กลางแล้วก็ระดับ
สูง
สูงโอเคไหมครับมาระดับแรกครับระดับที่1เลเวลต่ำสุดเขาเรียกว่าความต้องการไฟฟ้าพื้นฐานภาษาอังกฤษใช้คำว่า
พื้นฐาน base load
ซึ่งแปลว่าอะไรพื้นฐาน
ก็พื้นฐานใช้ทั่วไป
แปลว่าค่าเฉลี่ยปกติใช้เท่านี้
อืม
ค่าเฉลี่ยปกติใช้เท่านี้
ค่ะ
จำไว้นะอย่าคิดแค่เราเป็นคนกรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการเราต้องคิดค่าเฉลี่ยทั้งประเทศเลยนะ
ค่ะ
มันคือค่าความต้องการที่เป็นค่าต่ำสุด
อืม
ในแต่ละวันว่าเราใช้พื้นฐานกันเท่านี้ ดังนั้นเขาจะมีค่านี้อยู่ คือค่าไฟฟ้าพื้นฐาน
อืม
ดังนั้นโรงงานไฟฟ้าที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าตัวนี้ได้ ก็เลยต้องเป็นโรงไฟฟ้าที่ขนาดใหญ่หน่อย
ค่ะ
เพราะต้องผลิตให้ได้เท่ากับเกณฑ์นี้เป็นืพื้นฐานเท่ากันทุกวัน
อ ม
และจะต้องเดินเครื่อง24 ชั่วโมง
โอ้
เพราะปัจจุบัน ก็มีร้านสะดวกซื้อ เปิด 24 ชั่วโมง
อ่า
จริงไหมไม่ใช่ไปเข้าร้านสะดวกซื้อตอนกลางคืน
อ่าอ่า
โอเคไหมล่ะโอเคไหมล่ะดังนั้นหนึ่งต้องเป็นโรงงานขนาดใหญ่
ค่ะ
เพื่อมีกำลังผลิตให้มันเท่ากับพื้นฐานคือเป็นความจริงแล้วมันคือเพื่อความเสถียรภาพเป็นความมั่นคงด้านพลังงาน
ค่ะ
และต้องเดินเครื่อง 24 ชั่วโมงเลย แล้วคนงานก็ทำงาน 24 ชั่วโมงเลยไหม
ไม่เขาก็
โอ้ได้ยืนซ่อนตาดำเลยนะก็ต้องเพียงกันเป็นกะ
เออ ก็เปลี่ยนกะ เออ เป็นกะ
เขาเรียกว่าโรงงานไฟฟ้าฐาน
อืม
แต่ถ้าจะเดินเครื่อง 24 ชั่วโมงเนี่ยเชื้อเพลิงล่ะ ก็ควรจะใช้เชื้อเพลิงยังไง
ต้องหมุนเวียน
อย่างนี้อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ทดแทน
อีกนิดอีกนิดเดียว ราคาเป็นไง
ราคาถูก
โอเคจ้า
เออ
ดังนั้น โรงงานนี้ต้องใช้เชื้อเพลิงที่มีราคาถูกก็แปลว่าแต่ว่าคำว่าถูกของประเทศไทยประเทศมันนะประเทศไทยเรา
อืม อืม
ถ้ามันจะถูกแปลว่านั่นต้องเป็นเชื้อเพลิงที่มีปริมาณ
มาก
ก็คือ
เล็กน้อย
แก๊สธรรมชาติ
อ่า
โอเคนะแล้วก็ถ่านหินก็ได้เป็นถ่านหินเป็นอันดับ 2ของประเทศไทยนะถ่านหินเป็นอันดับ2ของประเทศไทยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นบางประเทศก็อาจจะเป็นพลังงานนิวเคลียร์
ค่ะ อืม
บางประเทศนะก็เป็นประเทศชั้นนำนะก็ของเราก็เราไปก่อนนะจ๊ะนี่คือไฟฟ้าถ่านที่เป็นเกณฑ์ต่ำสุดที่ใช้เท่านี้ แต่ในบางช่วงเช่น 10 โมง 11 โมง
อ๋อพีค
พีคละ ขึ้นมาใช่ไหมหรือตอนบ่าย 2หรือทุ่ม
ค่ะ
ปรับขึ้นมาอีกนิดนึง ก็เป็นระดับที่2เป็นเลเวลที่2เหมือนหนูเล่นเกมอ่ะเป็นความต้องการไฟฟ้าปานกลางภาษาอังกฤษใช้คำว่า
อ่า intermediate load
เห็นไหมครับก็คือในช่วงเวลาที่เราใช้กันเยอะขึ้น
ค่ะ
ดังนั้นโรงงานไฟฟ้าแบบนี้ ก็ต้องเดินเครื่องตลอดเวลานะ
อืม
เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเพิ่มขึ้นพีคช่วงไหนอะ
อ๋อ
เช่น อุณหภูมิในแต่ละวันมันไม่ได้คงที่ทุกวันเช่นวันนี้มันทำไมร้อนอย่างนี้วะ
อ่า อ่าอ่า
จะเปิดแอร์แล้ววะอย่างเงี้ยโอเคป่ะดังนั้นโรงงานไฟฟ้าต้องเดินเครื่องตลอดเวลา24
อ่า
ชั่วโมงเหมือนโรงงานไฟฟ้าฐาน
อ่า
เห็นไหมลูกให้ลูกวิเคราะห์แบบนี้เข้าใจป่ะครับแต่โรงงานแบบนี้จะต้องสามารถเพิ่มหรือลดกำลังผลิตได้ เช่นถ้าต้องการใช้เยอะก็เพิ่มเชื้อเพลิงเข้าไป
อ๋อ
แต่ถ้าต้องการใช้น้อยก็ลดการผลิตได้สนองนิดสนองความต้องการโดยการป้อนเชื้อเพลิงเข้าไปตามความต้องการดังนั้นแปลว่าแบบนี้
ต้องการ
เราต้องมีเชื้อเพลิงที่พร้อมที่จะทำงาน
ค่ะ
ก็คือแก๊สธรรมชาติอีกแล้วก็เมืองไทยเรามี
เยอะ
เยอะเห็นไหมครับนี่แหละคือตอบโจทย์คือ1ราคาต้องถูกเพื่อทำให้เราได้ใช้ค่าไฟที่มีราคาถูกแล้วก็พลังงานทดแทนเหมือนน้องเก๋บอกพลังงานทดแทนในประเทศไทยก็คือน้ำเพราะประเทศไทยเราเป็นประเทศที่มีฝนตกบ่อย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็สร้าง
เขื่อน
ดูเราสร้างเขื่อนเขื่อนมีหน้าที่อะไรลูก
เอ อ เขื่อนผลิตไฟฟ้า
กักเก็บน้ำเขาเรียกว่ากักเก็บเก็บไว้ใช้ในตอนที่เรา
น้ำ จำเป็น
จำเป็นใช่ไหมพอเราต้องการไฟฟ้ามากขึ้นปล่อยน้ำลงมาตกลงมาจากที่สูง
ลงสู่ที่ต่ำ
หมุนกังหันขอบคุณที่เติมสร้อยหมุนกังหันหมุนขดลวดตัดผ่านสนาม
แม่เหล็ก
แม่เหล็กก็ผลิตกระแสไฟฟ้า แต่ถ้าบางช่วงแบบมีเทศกาล
ค่ะ
วันนี้จะเปิดไฟแบบมโหฬารอย่างเงี้ยเป็นปีใหม่อย่างเงี้ยอะดังนั้นระดับความต้องการไฟฟ้าสูงสุดภาษาอังกฤษใช้คำว่า
อืม สูงสุด peak load
โอเคไหมครับ
ค่ะ
วันนี้เราจะเปิดเฉลิมฉลองกันละปีใหม่เราเพราะทุกคนต้องอยู่เขาดาว
อ่า อ่า
นะครับดังนั้นความต้องการตัวนี้มันจะเป็นแค่บางช่วงเวลาดังนั้นจะต้องเป็นโรงงานไฟฟ้าที่ไม่ต้องเดินเครื่องตลอด24 ชั่วโมงก็ได้
ค่ะ
แต่ต้องเป็นโรงงานไฟฟ้าที่เมื่อเดินเครื่องแล้ว ต้องผลิตกระแสไฟฟ้าได้ทันทีก็ตอนนี้มันพีคขึ้นมา
ค่ะ
ไม่งั้นไฟจะตก ไฟไม่ถึงเกณฑ์ไงไฟตกไม่ถึงฐานเหมือนคะแนนไม่ถึงฐานก็ตกเกณฑ์ไง
อ่ะ
ดังนั้นแปลว่าเชื้อเพลิงที่เติมเข้าไปเนี่ยต้องผลิตกระแสไฟฟ้าได้อย่าง
รวดเร็ว
รวดเร็วเพื่อสนองความต้องการพีคช่วงนั้น
ค่ะ
เขาใช้น้ำมันดีเซล เพราะน้ำมันดีเซลเนี่ยถือว่าเป็นน้ำมันที่เผาไหม้และเกิดพลังได้อย่างรวดเร็วดีเซลหมุนเร็วอย่างนี้นะครับหรือพลังงานน้ำปล่อยลงมาเลยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับว่าทุกอย่างที่ครูติ่งพยายามอธิบายเนี่ยไม่ต้องการให้ลูกจำนะครับต้องการให้ลูกวิเคราะห์ให้เป็นว่าคือการใช้ไฟของบ้านเราเนี่ยไม่ได้ใช้ไฟเท่ากันตลอด
อ๋อ อ๋อ อืม
24 ชั่วโมงมีช่วงปกติอาจจะมากขึ้นกว่าปกติหรือบางช่วงที่เป็นช่วงพีคเลยช่วงสูงสุดดังนั้นเราก็ต้องเลือกใช้ในสิ่งที่มันเหมาะสม
อืม ค่ะ
โอเคไหมครับดังนั้นนี่คือแผนภาพที่เป็นการแบ่งความต้องการไฟฟ้าใน 1 วันนะครับแบ่งออกเป็น 3 ระดับก็คือ
ค่ะ
1 ความต้องการไฟฟ้าที่เป็นฐานก็คือโรงงานไฟฟ้าฐานต้องเดินเครื่องตลอด 24 ชั่วโมงแล้วต้องมีขนาดใหญ่
เวลา ใหญ่
ส่วนใหญ่ใช้เชื้อเพลิงคือ
เชื้อเพลิงแก๊สธรรมชาติ
สองก็คือความต้องการไฟฟ้าปานกลาง
ค่ะ
นะครับก็เดินเครื่องตลอด 24 ชั่วโมงแต่สามารถเพิ่มหรือลดกำลังผลิตได้
ค่ะ
และในช่วงที่มีการใช้ไฟฟ้าเยอะๆก็ต้องเป็นความต้องการไฟฟ้าขั้น
อ่ะ สูงสุด
สูงสุดซึ่งจะต้องเป็นเชื้อเพลิงที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้อย่าง
รวดเร็ว
รวดเร็วทันทีเห็นไหมครับนี่แหละครับว่าทำไมเราจึงต้องเรียนเรื่องไฟฟ้าบางคนว่าไฟฟ้าจะไกลตัว
อืมแต่มันที่จริงมันแบบ
มากสุดก็คือปีนเสาไฟอย่างเงี้ย
<laughs>
โอเคไหมครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในตอนต่อไปว่าครูติ่งจะนำเรื่องอะไรมาฝาก
ค่ะ น้องๆ คะเป็นอย่างไรบ้างคะเราได้เรียนรู้กันเยอะมากๆเลยนะคะว่าประเทศไทยเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยผลิตไฟฟ้านะคะจาก แก๊สธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่นะคะดังนั้นนะคะเด็กๆใช้ให้คุ้มค่าและประหยัดมากที่สุดนะคะสำหรับวันนี้ค่ะนะคะพวกเราทั้งสองคนครูเลดี้เก๋ๆและครูติ่งต้องขอลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบา
สวัสดีคร
ยสวัสดีค่ะ
ับ